มันน่ากลัวมากค่ะแบบตื่นมาหนูคุยกับพ่อตอน3 ทุ่มตื่นมา11 โมงก็คือคุณพ่อแบบหน้าเบี้ยวอะไรเงี้ยเป็นเส้นเลือดสมองตีบหนูก็เลยรู้สึกว่ามันน่ากลัวออกมาพักห้องปกติแล้วก็ หัวใจเต้นช้าลง
อืม
<laughs> หนูไม่ได้ ตั้งใจร้องไห้นะขอโทษนะคะ ขอโทษนะคะ อันนี้คือเขาแบบนอน ICU คืนแรกเขาร้องไห้อะไรเงี้ย
หลายคนคงส่งกำลังใจให้กับครอบครัวคำสิงห์กันแบบรัวๆเลยนะคะ เมื่อทราบว่าสมรักคำสิงห์ป่วยจนต้องเข้า ICU เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เบสคำสิงห์ลูกสาวคนสวยได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวคุณพ่อผ่านอินสตาแกรมโดยระบุว่า ตอนนี้พ่อบาสเข้า ICU นะคะสำหรับใครที่ติดต่อพ่อไม่ได้ โทรศัพท์พ่ออยู่ที่เบสค่ะ เนื่องจากเมื่อเช้าพ่อมีอาการไม่มีแรงซีกซ้าย จึงพาคุณพ่อมาโรงพยาบาล และตรวจอย่างละเอียดสรุปได้ว่า เป็นเส้นเลือดในสมองตีบข้างขวา เลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ พ่อเลยไม่มีแรงซีกซ้าย และพ่อต้องนอนดูอาการที่ ICU ไปก่อนค่ะ เพื่อให้คุณหมอดูอาการอย่างใกล้ชิด ซึ่งตอนนี้พ่อบาสก็หลับอยู่ ตั้งแต่ถึงโรงพยาบาล ถ้าอาการคืบหน้ายังไง เบสจะมาอัปเดตนะคะ ขอให้คุณพ่อหายไวๆ เบสรักพ่อ รีบกลับมาซ่าเหมือนเดิมเลย เบสรอพ่อตื่นมาคุยกับเบสนะคะ รักและเป็นห่วงมากๆ สู้ๆนะพ่อ รออยู่หน้าห้องนะ ต่อมาวันที่ 30 พฤศจิกายน ทางเบสได้ออกมาอัปเดตอาการคุณพ่ออีกครั้ง หลังเข้ารับการรักษาเป็นเวลา 6 วัน เบสเผยว่า ตอนแรกวันนี้พ่อบาสสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว แต่ต้องอยู่ต่อ เพราะหัวใจเต้นช้ากว่าปกติ ต่ำกว่า 40 หมอบอกอันตรายมาก หมอเลยให้อยู่โรงพยาบาลต่อ และให้หมอหัวใจมาตรวจอย่างละเอียดแล้วค่ะ ตอนนี้ยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะมีภาวะหยุดหายใจในตอนหลับด้วยค่ะ ล่าสุดเบสได้ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตอาการคุณพ่ออีกครั้ง ไปฟังเบสกันค่ะ
ค่ะตอนนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะแต่ว่าก็ต้องตามดูอาการเรื่อยๆค่ะเพราะว่าก็ยังมีหัวใจที่เต้นช้ากว่าปกติอยู่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆสาเหตุทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอะไรอะคะที่ต้องเข้า
ใช่ค่ะ
ICU
คือที่พ่อเป็นเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าคุณหมอบอกนะคะเป็นระยะที่2ก็คือไม่ได้เป็นระยะแรกค่ะคือหนูเห็นที่เขาแชร์กันคือเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นระยะแรกเนี่ยไปโรงพยาบาลทัน4 ชั่วโมงแล้วก็ฉีดยาก็จะแบบดีขึ้นใช่ไหมคะแต่คือของพ่อเนี่ยเขาเป็นมาระยะหนึ่งแล้วจนเส้นเลือดที่เป็นภาพเอ็กซเรย์นะคะก็คือสมองข้างขวาเป็นก้อนสีดำก็คือเหมือนเลือดไปเลี้ยงไม่หมดเลยอ่ะคือเลือดไม่ได้เลี้ยงบริเวณนี้ซึ่งมันค่อนข้างดำค่อนข้างมากเขาก็เลยบอกว่าเนี้ยเป็นระยะที่2แล้วนะต่อให้เรามา4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแรกก็ไม่ทันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยต้องรักษาตามอาการแต่ว่าเหมือนคุณพ่อเขาพูดได้เขาตอบสนองได้ค่ะพูดคุยได้คุณหมอก็เลยยังไม่ได้ผ่าตัดอะไรก็เลยให้นอน ICU ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะเราทราบกันอยู่แล้วไหมคะว่าคุณพ่อป่วยเป็นโรคนี้หรือว่านี่คือโป๊ะวันนั้นรู้วันนั้นเลย
ก็คือสุดเลย
ไม่มีใครรู้ค่ะก็คือ คือตอนกลางคืนน่ะก็คือคุยกันปกติแล้วก็กินข้าวกันปกติค่ะแต่ว่าตื่นเช้าขึ้นมาก็คือหน้าเขาข้างซ้ายก็คือเบี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดินเหมือนเดินแบบเดินเซเซ แบบทรงตัวไม่ค่อยได้ หยิบกาแฟมากินก็ไม่ได้ถือโทรศัพท์มาเล่นก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนต้องไปโรงพยาบาลแล้วก็ค่อยรู้ว่าอ๋อเขาเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยระยะที่2ค่ะ
จริงๆเบสมันเกี่ยวกับที่เอาแอลกอฮอล์ไปฉีดไปหยอดในหูไหมอะที่หลายคน
ที่หูไหมหรือ
สงสัย
มันคนละโรคกัน
ไม่น่าเกี่ยวเพราะว่าคุณหมอไม่ได้บอกว่าเกี่ยวใช่ค่ะหนูว่าน่าจะอ่ะหูเนี่ยน่าจะเป็นความดื้อส่วนตัวแต่ว่าสมองเนี่ยคือเหมือนเป็นมาระยะหนึ่งเลยแต่ว่าคือคุณหมอก็ถามว่ามีออกอาการอะไรไหมเวลาอยู่บ้านแต่ว่าเขาปกติค่ะแม้กระทั่งตอนกลางคืนนั้นก็ยังคุยปกติเขาบอกว่าปกติอะระยะแรกมันจะเหมือนกับพูดไม่ค่อยรู้เรื่องและหรือว่าเดินเซอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าคือคุณพ่อครูพูดรู้เรื่องทุกอย่างแล้วก็เดินปกติ ก็จะมีคืนไม่ใช่เช้าวันนั้นใช่ค่ะที่แบบว่าอาจจะแบบสื่อสารไม่ค่อยปกติแล้วก็หน้าเบี้ยวอะไรเงี้ย
เรามีถามคุณพ่อไหมว่าตอนที่เขาเป็นตอนแรกแต่ที่เขาไม่ได้บอกเรามีเคยเกิดขึ้นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
เขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนข้างแขนข้างซ้ายบริเวณซ้ายเขาอะชาแต่เขารู้สึกคือเขารู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะเป็นแบบเหน็บกินนะคะแบบว่านั่งนานหรือว่าเล่นโทรศัพท์นานมือก็เลยชาอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่ได้เอะใจว่าเขาจะเป็นเส้นเลือดในสมองตีบค่ะ ซึ่งอันนี้ก็คืออันตรายมากถ้าเกิดใครใครดูอยู่คือต้องรีบเช็คนะคะถ้าแบบเริ่มชานี่คืออาจจะเป็นได้
อืม
อันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณพ่อเข้า ICU เลยไหมคะหรือว่ายังไง
ครั้งแรกตั้งแต่หนูจำความได้ <laughs> แต่ก่อนหน้านั้นไม่ทราบค่ะแต่ว่าตั้งแต่แบบ หนูจำความได้ก็คือปกติพ่อไม่ค่อยป่วยค่ะ
อันนี้คือเข้าไปทั้งหมดกี่วัน
ICU น่าจะประมาณ4วันแล้วก็ออกมาห้องพักธรรมดาอีก4 หรือ 5 วันนี้แหละค่ะอยู่ประมาณ1 อาทิตย์อะค่ะ
ค่ะเราใจหายไหมคะในฐานะที่เป็นแบบอ่ะพูดง่ายๆเสาหลักของบ้านเนาะดูแลทั้งบ้านเลยแล้วก็อยู่ๆคุณพ่อก็ทรุดไปเลยแบบเนี้ย
เออ
ให้กำลังใจแต่ว่าคือเราทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้ว ที่ตอนแรกหนูโพสต์เพราะว่า เอาล่ะคือว่า
<laughs>
อ่ะเราก็ทำหน้าที่ของเราดีที่สุดแล้วโอ้
ครับ
ค่ะค่ะคือเรารักพ่อเนาะเต็มที่
เบสเหมือนคุณพ่อตรวจพบว่ามี
อ่า
ภาวะการเต้นของหัวใจช้าด้วย
หัวใจช้าด้วย
หลังจากที่จะออกจะต้อง
อ่า
อ๋อ
ออกกำลังกายรอบแรกได้อยู่แล้วเนี่ย
ก็คือออกมาพักห้องปกติแล้วก็ หัวใจเต้นช้าลง
อืม
และเออใจเย็นใจเย็น
หนูไม่ได้ ตั้งใจร้องไห้นะขอโทษนะคะ
หนูหันก่อนก็ได้ค่ะ
โทษนะคะ
กลับขอโทษด้วยไม่ทราบเอออ่ะ
ไม่ต้องมองหน้าพี่แซคด้วยแหละ
โอ้ยเอ็นดูให้กำลังใจก็ไม่ได้ตอนนี้อีกอ่ะเอาเป็นว่าเราก็อ่ะตอนนี้ก็
โอเค
ดูแลเต็มที่
คือดูแลเต็มที่
ค่ะก็ดูตามอาการค่ะคุณหมอก็จะให้ไปตรวจทุกๆอาทิตย์ค่ะแล้วก็เรื่องหัวใจเหมือนตอนต้องทำ sleep test ด้วยเพราะว่าในขณะที่หลับมีเหมือนหยุดหายใจค่ะ
อืม
ใช่ก็เลยตอนนี้ได้คิวน่าจะ2-3วันนี้แล้วค่ะต้องเข้าไปทำค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพ่อเองตัวคุณพ่อเองอะค่ะเป็นยังไงบ้างเขากำลังใจดีไหมกลับมาอยู่บ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ดีขึ้นนะคะคือเขาเป็นคนดื้ออะค่ะเขาก็จะไม่อยากอยู่โรงพยาบาลอยู่แล้ว
อืม
พอกลับมาบ้านอะไรเงี้ยเขาก็ดู happy ขึ้นก็เหมือนคือเขาโรงพยาบาลบอกว่าให้กายภาพอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะเดินทุกๆเช้าวันละ10นาที20นาทีอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีอะไรที่ถูกสั่งห้ามเป็นพิเศษไหมคะว่าห้ามเลยอะไร
น่าจะเป็นอาหารเพราะว่าคอเลสเตอรอลสูงเกือบ300ค่ะซึ่งปกติคนเราต้องประมาณ 70 80
ร้อย 199 ไม่เกิน199
ใช่แต่เขาแบบ300เขาก็เลยให้ลดอาหารค่ะแล้วก็ไขมันน้ำตาลเพราะว่าอีกนิดเดียวค่ะแบบถ้า6.5ก็คือเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยแต่คุณพ่อยังไม่ถึง6.1
ตอนนี้
ต้องลดอาหารแบบสุดๆค่ะ
เบสเลยมีความรู้ทางด้านการแพทย์เยอะมากเลยตอนนี้
เยอะเพิ่มขึ้น
ทั้งกฎหมายทั้งการแพทย์เลยค่ะตอนนี้
ความที่คุณพ่อดื้อเราเองต้องแบบเข้มงวดกับเขาไหมคะว่าไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
เออหนูก็ไม่ได้เข้มงวดนะหนูอะเป็นคนที่บอกเขาเลยว่าถ้าดื้อก็ถ้าต้องไปนอน ICU อีกก็ต้องไปนอนนะอะไรเงี้ย
อืม
เราใช้แบบโหมดดุนิดนึง
เออ เออ
ไม่งั้นคือเขาไม่ยอมอะไรเงี้ยค่ะเมื่อวานก็จะกินกาแฟหนูก็แบบไม่ได้ <laughs> กาแฟคืองดไม่ได้อะไรเงี้ยต้องแบบต้องดุค่ะ
ใครดูแลคะแม่อ้อยปะคะหรือว่าที่บ้านดูแลพ่อสรุป
แม่เขาก็อยู่บ้านหลังเดียวกันกับแม่นะคะแต่ว่านอนคนละห้องแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่นะคะเพราะว่าแม่ก็จะคอยมาแอบดูว่าทำไมพ่อเดินเยอะเช้าเนี้ยมันเดินเยอะเกินไปแล้วนะอะไร
แปลกๆเออเออเออ
เขาก็จะเป็นห่วง นิดนึง
แต่นางก็ยังใช้ชีวิตปกตินางแบบใช้โทรศัพท์เล่นอะไรเงี้ยคือนางไม่แบบ
บ่น
คือหนูงงมากคือหนูไม่ทราบว่ากรณีคนอื่นเป็นยังไงแต่คือของพ่อหนูอะเขาสื่อสารได้ตรงเนี้ยคุณหมอก็เลยยังไม่กล้าแบบทำอะไรมากก็เลยให้ยาค่ะ
อืม
ใช่เพราะไม่ได้ถึงขั้นแบบสื่อสารไม่ได้
แล้วอาการหน้าเบี้ยวหรือการทรงตัวนี่กลับมาดีเหมือน
ใช่
มัน
เดิมแล้ว
กลับมากลับมาคืนแรกเลยที่นอน
ปกติแล้ว
ICU
อืม
พอแบบว่าเอ็กซเรย์สมองแล้วคุณหมอให้ยาแล้วเขาก็หลับไปใช่ไหมคะตื่นมาดึกๆอะไรเงี้ยหนูเข้าไปเยี่ยมอ่ะก็คือว่าหน้าปกติละแต่ว่าการสื่อสารช้านิดนึง
และการซีกซ้ายที่บอกว่าไม่ค่อยมีแรงนี่คือดีขึ้นไหม
ตอนแรกยังไม่ดีค่ะแต่ว่าทุกวันนี้เขาทำกายภาพเองคือจากที่โทรศัพท์เขาอาจจะแบบถ่าย
อืม
TikTok ข้างนี้เนาะเขาก็เปลี่ยนมาถ่ายข้างนี้
อืม อ๋อเปลี่ยนได้
เออ
มันก็เลยหายเร็วหน่อย
อ่าถึงมีการกายภาพ
แต่ว่าพ่อคิดถึงงานคิดถึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคิดถึงแบบ
เออ
เขาคงอยากแบบว่าใช้ชีวิตเหมือนเดิมขับรถได้หรือว่าไปไหนได้เพราะว่าตอนนี้คือขับรถไม่ได้ค่ะคุณหมอห้าม
อืม
แล้วก็เดินทางไม่ได้หรือว่าอากาศร้อนๆก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นสโตรกอีกค่ะ
อ๋อ
เขา
ดูแลอย่างดี
ค่ะคุณหมอก็สั่งหนูก็ต้องห้ามค่ะ
อืม
ก็ต้องคอยให้
ตัวพ่อเองเขาก็ให้กำลังใจเราด้วยไหม
คุณพ่อไม่คือจริงๆอ่ะที่หนูแบบเศร้าๆอ่ะเพราะว่าเขาร้องไห้
อ่า
ใช่เขากลัว
อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่คือพ่อร้องไห้แบบเขากลัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเราก็กลัวแล้วเราก็เห็นพ่อเราร้องไห้เราก็จะร้องตามอะไรอย่างเงี้ย
คือปกติคุณพ่อไม่เคยมีโหมดร้อง
คือปล่อยพ่อไม่ร้องไห้ให้เห็น
ไม่ร้องแล้วอันนี้คือเขาแบบนอน ICU คืนแรกเขาร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่ค่ะก็คงกลัวเขาคงไม่รู้ว่าแบบทำไมเขาถึงต้องมานอนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาขยับข้างซ้ายยังไม่ได้ด้วยตอนแรกๆอะค่ะเขาก็กลัวมากเขาก็ร้องไห้แล้วหนูก็แบบช็อกไปเลยเห็นพ่อร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
มีโอกาสหายขาดไหมคะคุณหมอบอกถ้าดูแลดีๆมีโอกาส
ในการรักในการ
หมอมันยังไม่เคยพูดเลยนะว่าจะหายขาดมีแต่บอกว่าต้องกินยาไปตลอดแล้วก็ช่วงเดือนสองเดือนแรกอะค่ะไม่อยากให้ไปไหนหรือทำอะไรเลย
อืม
ก็คือเขายังบอกว่าหลังปีใหม่อะค่อยว่ากันว่าสามารถไปไหนได้บ้าง
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาก็อยากจะให้แบบ คือเขากลัวว่าถ้าทำอะเลือดมันจะไม่ไปเลี้ยงสมองแล้วคือเดี๋ยวจะน็อกไปอีกแล้วทีเนี้ยถ้าสื่อสารไม่ได้หรือกลับมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะหนักอะไรเงี้ยค่ะ
ค่าใช้จ่ายหนูก็เป็นลุยคนเดียวเลย
ใช่ค่ะเขาก็ดื้อด้วยไม่ได้ทำประกันเลย
โอ้โห
แล้วหนูก็
ใช่ พ่อก็ดื้อค่ะเขาเป็นสายดื้อเขารู้สึกว่าเขาแข็งแรงอะไรเงี้ย
แล้วหนูก็คือ ก็หลายบาทอยู่แต่ก็สู้เนาะลูกดูแลพ่อได้
หนู ใช่หนูว่าเสียเงินไม่ได้ซีเรียสค่ะแต่ไม่อยากให้ป่วยมากกว่าใช่ค่ะ
ตอนนี้คือยังกังวลอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับตัวเบส
อืมหนูก็ไม่ได้กังวลคุณพ่อแหละเพราะว่าตอนนี้เขาค่อนข้างเชื่อฟังเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันใช่
กลัวด้วย
ก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะแต่ว่ากังวลกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมากกว่าว่าแบบโอ้เดี๋ยวก็คนนี้คือน้องชายหนูแขนหัก
อืม
แล้วก็มาคุณพ่อเส้นเลือดในสมองตีบ แล้วก็หนูก็ไม่รู้ว่าอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าหนูจะเจออะไรอีกอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่กังวลปกติเป็นคนที่ไม่ได้กังวลเรื่องอนาคตเลยแต่ทุกวันนี้คือกังวลแหละเพราะว่ามันน่ากลัวมากค่ะแบบตื่นมาหนูคุยกับพ่อตอน3 ทุ่มตื่นมา11 โมงก็คือคุณพ่อแบบหน้าเบี้ยวอะไรเงี้ยเป็นเส้นเลือดสมองตีบหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันน่ากลัว
ค่ะ
แสดงว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราเจอเรื่องอะไรที่มัน
หนัก
นะ
หนัก
สิ้นปี
โหหนักตั้งแต่ปีที่แล้วเลยค่ะ <laughs> หนักไม่พักเลยค่ะ
อืม
มีหาที่พึ่งทางใจไหมเข้าวัด <laughs> หรือไป
เพราะ
ม
ดูหมูอหรืออะไรอย่างเงี้ย
หรืออะไรอย่างเงี้ย
บนขออะไร
มู
เออเออ
อย่างเงี้ยมีไหม
หมอดูนี่ต้องพักเลยเพราะว่ายังไม่มีใครแม่น
เออ อืมเอ
อ่า
อ
วัดเหรอคะ
เออ
ก็ไปช่วงหนึ่งก็ไปปฏิบัติธรรมฟังธรรมแต่ว่าคนพบมาแล้วว่าการปฏิบัติธรรมสามารถทำได้ที่บ้านคือการอยู่กับจิต
อ่า
อืม
ก็เลยแบบเออไม่ได้ไปวัดแหละแต่ก็อยู่ที่บ้านเลย เอออันนั้นเขาทำตอนสมัยเล่นละครนะคะแต่ว่ามันเพิ่งมามีผลปัจจุบัน
อ่า ค่ะ
คือไม่ได้ทำณเวลาเนี้ยค่ะคือทำช่วงเล่นละครแล้วก็พอผ่านมาสัก3-4 ปีอะไรเงี้ยเขาค่อยมารู้สึกว่าไม่ได้ยิน ใช่ค่ะมันเพราะมันทะลุเขาก็เลยแบบต้องใช้เครื่องช่วยฟังเครื่องช่วยฟังนี้ก็ต้องใช้ตลอดต่อให้ผ่าตัดอะค่ะก็ไม่ได้ทำให้ได้ยินเสียง เพราะว่าการผ่าตัดจะช่วยปิดรูที่ทะลุเพื่อไม่ให้เวลาสระผมแล้วน้ำเข้าหูแล้วขึ้นสมองช่วยได้แค่นั้นค่ะเท่ากับว่าตอนนี้คือต้องใส่เครื่องช่วยฟังตลอดชีวิตแล้วก็กินยาเนี่ยแหละค่ะเส้นเลือดสมองตีบตลอด
แสดงว่าคุณพ่อฟังได้เต็มร้อยไหมคะหรือว่าถ้าไม่มีเครื่องช่วย
อืมหนูว่าไม่เต็มสำหรับหนูก็คือต้องตะโกนแบบระดับหนึ่งเลยใช่ค่ะแต่เขาก็ดื้อ
แต่คุณพ่อ
<laughs> ใส่บ้างไม่ใส่บ้างทุกวันนี้ค่ะ
แต่ก็ยังดีนะที่คุณพ่อแบบว่าอะไรอารมณ์ alert ไม่ทำให้เราแบบ
ใช่แต่ว่าเขาขยันขยันเดินค่ะแล้วก็ขยันไถ TikTok มือซ้ายมาก
อืม
อันนี้ชื่นชมค่ะใช่
ค่ะหลายคนชื่นชมหนูแหละว่าดูแลครอบครัวดีอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อืมค่ะก็รู้สึกขอบคุณเนาะ
กำลังใจจากแฟนๆเราเยอะไหมที่ส่งมาให้
เอออ่ะแฟนคลับหนูนั่นแหละ
อ๋อ ขอบคุณทุกคนมากค่ะขอบคุณ พี่ๆชาวเน็ตแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะที่ส่งกำลังใจมาให้หนูหนูรู้สึกว่าเออพอมีเรื่องที่มันหนักๆอะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะแบบมาให้กำลังใจเราทุกๆปีเลยก็จะเกิดเรื่องสักอย่างกับเบสอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็จะมาให้กำลังใจหนูอะไรเงี้ยขอบคุณมากค่ะแล้วก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงหรือตอบแทนยังไงแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าเออ คือหนูก็จะ เป็นศิลปินนักแสดงยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์ที่แบบว่าเป็นแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้เจอทุกคนหรือว่าได้ตอบแทนอะไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหนูยินดีมากเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะขอบคุณยังไงแล้วอะค่ะคือมันคือกำลังใจคือเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องของการรักษาก็ต้องดูแลกันต่อไปนะคะ อีจัน บันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่สมรัก สุขภาพแข็งแรงขึ้น หายป่วยในเร็ววันนะคะ